ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะ วันนี้เราก็อยู่ในเกม Roblox กับ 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 map ภัยพิบัติทางธรรมชาติ ซึ่ง รับรองได้เลยฮะว่าเกมนี้มีโอกาสแหลกมาก สำหรับใครที่ใช้โทรศัพท์กากๆรับรองเรื่องการแหลกมาก โอ้โอ้นี่แหลกมากแหลกมาก โอเค เฮ้ยแต่งตัวเหมือนกันเลยเพื่อนนะ ไม่ตูดแอนจัง ผู้หญิงเนี่ย แอน ตาจะดำอุ้ย ใจ ไม่มีคนใส่ชุดดาบพิฆาตอสูรด้วยอ่ะ นี่เลยอุ้ยอย่าอย่าอย่าพักนะอย่าพักอย่าพักอย่าพัก ตัวนี้ชื่อว่าอะไรผมไม่ได้ดูเลยดาบพิฆาตอสูร แล้วก็ไม่แน่ใจด้วยว่าไอ้นี่เป็นพระเอกหรือเปล่า ว้าย ที่ณชายหาดแห่งหนึ่ง ที่ ที่ ที่มี ที่มีโอกาสมี ภัยสูง ทะเลทรายมันก็ต้องมีพายุทราย คงไม่ใช่พายุหิมะเนาะ เราขึ้นไม่ได้ ผู้หญิงตูดแอนจะเรียกว่าผมจะเรียกเธอว่าผู้หญิงตูดแอน อันนี้เป็นบอร์ดว่าโอเคคนจริงๆ แบบ แบบนี้มันก็ สบายดีนะไม่ค่อยเล็ก ขาใครอะ อะไรอะ รอให้ไฟมันออกผลก่อนนะ ไฟไหม้ไฟไหม้ ไฟไหม้ แดดจ้ากันไปไงเนี่ย อู้แล้วออกไม่ได้ด้วย ไม่น่าซ่าเลย ไม่น่าซ่าเลยอะ แล้วก็ขอโทษ ขอโทษด้วยนะที่ ลงคลิปไม่ทัน ใบหนึ่งเป๊ะๆว้าย พอดีเล่นเล่นเพลิน ลืมลืมไปเลยว่าต้องอัดคลิป เล่นเพลินจะลืม อันนี้อะไรอะ ว้ายว้าย ว้ายอย่าอย่าอย่านะครับอย่า อะไรอะ อะไรอะติดบั๊กเหรอ เดี๋ยวเพิ่งโชว์นะครับว่าแบบอะไรโอเค โอ้ยแหละ อ๋อ ใครชื่อดา เอิมอะไรอะ ซอมบี้คิงหนึ่งอะไรแบบนี้ นี่โม โมเดลของใครเนี่ย นี่เฉพาะคนอ้วนเท่านั้น ไปโอเค ด่านนี้เราต้อง โอเคนึกว่า นึกว่าร้านซูเปอร์มาร์เก็ต เฮ้ยนายใช้โปรเหรอนายทำไมนายนายใช้โปรเหรอนายอ่ะ นายคนนั้นนายนายใช้โปรเหรอ โอ้โหพายุสายแน่นอนอย่างนี้ พายุสายแน่นอน พายุสายแน่นอนสิ่งนี้ โอ้ นั่นไง พายุสายอ่ะ เราต้องอยู่ในบ้านนะแต่ แต่ผมใส่แว่น มันก็ยังเข้าเพราะผมยิ้ม อืมเรื่องแรงเลยครับ นี่มัน มีคน <coughs> มีคนโอ้ยอุ้ย เล่นหรือครึ่งหลอดเลย ไฟนี้แรงจริง นี่คือเจ้าหนูว้ายว้ายเดี๋ยว ทำไมเอามาอยู่ตรงนี้ได้ มีคนใช้โปรแน่เลยฮะ เกมเกมเนี่ยโอ้โห ไม่ทราบว่า เป็นโปรหรือว่าเป็น เป็นนั้น เป็นภัย เป็นลมพัด ไงล่ะเลือดเราไม่ลดเลยแต่ทำไมบ้านมันดูเอียงๆอุ้ยชัดเจนเลย บ้านหายไปแล้วสี่หนึ่ง บ้านทุกหลังไม่รอดนะเมื่อเมื่อกี้ผมโดนอะไรเลือดขึ้นหลอดเลย บ้านมันใหญ่ เมื่อไหร่มันจะหมดเนี่ยอ่ะเดี๋ยวผมไปยืนกลางแจ้งเลย ก็มองไม่ค่อยเห็นด้วยเนาะ ผมจะเข้าบ้านหลังนั้น รอรอสิบกว่าคน ถึงสิบคนปะเนี่ย ชื่อผมอยู่แรกสุดเลย ทำไมมันต้องแหลกทุกพาร์ทเลย โอ้แม่คุเราจะไม่เป็นนักโทษแล้วเพราะเพราะเมื่อสองสามหนึ่งถึงสองชั่วโมงที่แล้วเราเพิ่งเป็นนักโทษไปเอง แล้วมีเพื่อนมาช่วย เลือดเรายังเหลือครึ่งหลอดเนี่ย เราทนต่อ อ่ะไม่รู้อะ เรากินทรายเยอะมั้ง โอ้ เพื่อน ค้างค้าง โอ้ my god ค้าง หลุด หลุด ค้างจนหลุดเลย เดี๋ยวขอเวลาเข้าไปแป๊บ โอเคหลังจากเมื่อกี้ที่ที่หลุดออกนอกเกมไปเลย ไม่รู้ว่ามันแหลกหรือว่ามันค้าง ไผ่น่าจะเจอกับ เออ อุกกาบาตไม่ใช่อุกกาบาตดิ ไม่รู้อะ แต่เมื่อกี้เด้ง หลุด หลุด อันนี้จะหลุดด้วยเป็น ไม่เอานะ โอเคนี่จะไปตาสุดท้ายแล้วกัน เบา <coughs> อันนี้จะเป็นตาสุดท้ายกัน เราจะเข้าหอคอยตรงนู้น เอ่ม พายุหิมะใช่ไหม ทำไมเสียงมันดูแปลกๆ น่าจะพายุหิมะแหละ อย่าตกสิ พายุ มันคืออะไรทำไมทุกคนต้องอยู่ตรงนี้ พายุหิมะ ใช่เลยสีนี้ มันน่าจะแพงไว้ ตอนนี้เลยไม่เป็นไรมาก แต่ตอนนี้โทรศัพท์ผมเริ่มจะเริ่มจะไหวแล้ว มันมีหน้าต่างพอดีเลยตรงนี้ โอ้โหโอ้โหเล็บลงไปเลย ว้าวว้าวอู้ว้าวอู้ นี่เราปลอดภัยแล้ว นี่มันคืออะไร ลูกไฟเหรอ เราปลอดภัยแล้วเราไม่โดนอะไรเลย แต่อีกนิดหน่อยเราก็จะร่วงแล้ว เข้าไปหน่อยโอเคงั้นแหละ ตอนนี้อยู่ในอาคารอาคารอาคารอย่างนี้เริ่มจะไม่ไหวแล้ว เริ่มโดนออกไปทีละส่วน นี่ไง แต่เรายังไม่เป็นอะไรอยู่ดี อู้อู้อู้เริ่มเป็นละเริ่มเป็นละเราเนี่ยเริ่มเป็นละ ก้มหน้าไว้อะอย่านะ รอด ชื่อชื่ออยู่อะไรอีกอะ โอเค สำหรับ สำหรับการ สำหรับการเอาชีวิตรอดจากภัยพิบัติครั้งนี้ก็ลุล่วงไปได้ด้วยดี ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย